งงแล้วเริ่มงงแล้ว เริ่มงงแล้วพ่อ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับ
อ่า
เราก็มาจะมาดูวิธีอาบน้ำให้น้อง dikki นะครับตอนนี้
อาบน้ำให้น้องนิกกี้
โอ้อาบใส่รถเลยนะครับตอนนี้
เดี๋ยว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 
อืม เออ
มีตรงเปื้อนเหรอพ่อ
เออเออเดี๋ยวสิขีดให้
นี่พูดนะ โอ
เออ้
ยมีแต่ขี้ดิน
โอ้
เดี๋ยวเด้อ ต้องฉีดแล้วพ่อ
อืม
ฉีดได้ป่ะ ฉีดเพิ่นก็สิบ่หนีบ่ล่ะ
เปลี่ยน บ่ มาเจ้าอยู่หัน พี่เอามันมาทางพี่
ฮะ
เอามันมาทางพี่
ทางไหน
พี่ เอามันมาพี่
มาพ่อตรงให้ผมดีกว่า ให้พ่อ
เอาวางลง
สายหยังล่ะนี่อินเทอร์เน็ตบ่
เฮ้ยใส่โทรศัพท์
เราเป็นหยังตัว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเพิ่งสลัดเด้อนี่เด้ เปื้อนเปื้อน
บ่เอาข้างมันมาทางผีเลย
ฮะ
เอามันง่อยผีอุตส่าห์ไปหาไม้มากาย
โอ้เดี๋ยว
ไม้ของเจ้าของเขานั่นแหละ
ฮะ
ไม้ของเจ้าที่ดินเขานั่นแหละ
ห้อยทางไหนพ่อ ห้อยทางพี่บ่
เออมา
ทางนี้มาทางนี้
มานี่นะ
ไป
มาดิพี่โอ้ยสิ
บ่ยอม อ่ะ
อ้าว
อือเอามา
อ้าว
อยู่นิ่งๆ
โอ้ย
เดี๋ยวฟาดใส่หัวพ่อ ใช่ใช่ดีครับ นี่นี่ จะไปหมุนอย่างมาเนี่ย
โอ้ยเอาแต่มันสิหมดแล้ว ทำไม่ได้สั่
เดี๋ยว โอ้ยหมุนบ่ได้ อันนี้เอฟ
โอ้อาบให้มันก็เฉยๆเนาะ
ซี พ่อก่อนพ่อ เอา ไป
ต้องเอาใจมองคอมันก่อน
พ่ออาบให้คนได้นี่บ่ได้อาบให้ นิกได้นี่ โอ้ แมนบ่
อ้าว โอ้ โอ้รถบังแล้วเอารถยกรถออกก่อน
ง่ายกล้องที่ละ ผมเป็นหยังดอกพ่อ โอ้ขัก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 แจ๋วพอแล้ว
อืม
อู้คือหอมแท้
ว่า หอมบอก
หอม อุ้ย เป็นสีพ่อเนี่ยเอาเขาห้องแอน
ไปลองหาไปโอ้กระดอง
หือ
น้ำ มันจะพุ่งขึ้นเนาะ
พงขึ้นแส
พุ่งขึ้นใส่มันนี่แหละ เวลาอาบอาบน้ำ
บ่เฮาขึ้นรถบัสอีกบาทนึงเฮาก็กด มาทางมา ดีด ทั้งคนทั้ง นี่แหละเปียกไปแล้วนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันหัด เดี๋ยวเด็ก
โอ้ยมันก็สว่างแล้วมันได้อาบน้ำแล้วมันนี่
มาท่านนี่ พ่อ ท่านนี่ท่านนี่เดี๋ยวโอ้ย นิก
เอามา
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวล้างหัวก่อน
เออมันขึ้นรถแต่นั่นแหละเออมันยอดนั่นแหละมันจะรอด
เอาขึ้นรถสิขึ้นรถ
อืม
ขึ้นรถ
เอารถติดได้บ่บัด
เออ เพิ่นคิดว่าเพิ่นคิดว่าเพิ่นสิรอดเนาะอยู่ในรถเนาะ
อืม
ถึงว่าพ่อ
เออ เออ
เออ
เปียกเบิดละรถก็ได้
ล้างรถน้ำล้างคนน้ำ
เออ ล้างรถก่อน
เอาพ่อมันหันมาแล้วนี่ พ่อหันมาแล้ว เอาทั้งคนทั้งหมาละเปียกหมดละ
โอ้ยรถบ่ติดแล้วเนาะรถ
ฮะ เอาขึ้นรถขึ้นรถลงไป ขึ้นรถไป
ล้างรถก่อน สกปรก
เอาขึ้นรถขึ้นรถอย่าพลาดล้างพ่อให้มันขึ้นรถก่อนไปขึ้นรถไปอย่าพลาด
ขึ้นมา
เอาขึ้นรถลูกไปโอ้
มาล้างตีนเร็ว
เอาขึ้นรถไป ขึ้นรถ
เบิ่งล้างตีน
ขึ้นรถไป
เอาขึ้นมาอีกตีนนั่นก็ได้ เบิ่งอย่าบอกมันละเปียกนะ ว้า
เดี๋ยวเดี๋ยว พ่อเอาใช้
เป็นอย่างอีก
ใช้ขันให้ผมนี่
อืม อ่ะ
ปิดฝาไหนด้วยยาสระผม
อ่า
อ่ะพ่อ
ล้างล้างก่อน
เอามาล้างตีอีกน้อยนึง อ่ะพ่อ เอาขึ้นไปลูกขึ้นไปก่อนอ่า ขึ้นไปกัน ไปกันเด้อ บ่ต้องลงบ่ต้องลงเก็บกล่องให้เด้อเด้อพ่อเด้อ
อืม
เดี๋ยว โอ้โห
จูงไปโลด
เอาขาออกลูกเอาขาออก ฮะ
จูงไปโลด
ไป ไป
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเลย ไปเลย
ไปแล้ว
อึ๊บ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย
ไปหาม่องเกือกแล้ว
อย่าว่าลงน้ำอีกเด้อนี่
ไปหาม่องเกือกแล้ว
เอา เอาอย่าว่าลงน้ำอีกเด้อ
เฮ้ย
อย่าเด้อ
อยาก
ไปไป ไป ไปนี่ไป
ไปขึ้นรถ
มามามาไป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  สบายตัว สบายจัง โอ้ยขนหล่น ขนแบบเยอะ
โอ้นอนแล้วละบัด
โอเคครับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ เอฟ ซี ฝาก ติดตามที่สตอรี่แล้วก็กดไลค์กดแชร์ที่พี่สตอรี่ด้วย มากครับวันนี้ ครับ เซรั่มเจลอาบน้ำเจลล้างหน้า ทีออปชั่นน้ำผลไม้ เสื้อของปาริจิต เพื่อนอีกแล้ว ปะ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 นี่ปะ ปะ ไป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  ไปไปไป ไป
มาแล้ว มานอนแล้ว ครับก็ครับก็ขอฝากนะครับ จบคลิปนี้ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์นะครับ เครื่องหมาย ที พี Skin ไม่ว่าจะเป็น ที พี Coffee ที พี โกโก้นะครับซีบัคทอนพัดเบต้าโคแคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้า ครีมบำรุงผิวหน้า ที พี Skin เซรั่ม ครีมกันแดดนะครับ แล้วก็ โปรซัมเมอร์หนึ่งโปรซัมเมอร์สองนะครับ สามารถสั่งซื้อสั่งหาช่วยลุงช่วยป้าได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก แล้วก็ศูนย์ เก้า หก สามนะครับ สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปด ในนามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ก็ยังมีผลิตภัณฑ์นะครับที่เคียงข้างคู่มาเคียงข้างลงมาตลอดก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ ของ นะครับ มาดีพีทบายรัชนีนะครับลูทินแซดบายมั่งมี แล้วก็ยาสีฟันสมุนไพรเจมเฮิบนะครับสมุนไพรวังไพรเกี้ยวก๋วยเตี๋ยวเรือรถอนุวัตศูนย์หนึ่งนะครับ สามารถสั่งซื้อสั่งหาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ทางสี่หมายเลขนะครับในนามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ นะครับอาบน้ำให้ dikki นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสวัสดีครับ